รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย ร่างกายของใครของมัน ร่างกายของเรา เราคือดวงใจนั้น ซึ่งมาเกิด สิงสถิตอยู่ในร่างกายนั้น เราคือดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้นั้น ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่งทั้งปวง ซึ่งเป็นต้นกำเนิด ของรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ทั้งหมดทั้งสิ้น ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น เป็นต้นกำเนิดของความสุขความทุกข์ ของสัญญาอารมณ์ความทรงจำต่างๆดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น เป็นต้นกำเนิดของความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้นจงรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้น เราจะต้องฝึกฝนสติสัมปชัญญะให้มีความต่อเนื่องตลอดสายกันไปอยู่อย่างนั้น ดวงใจนั้นถึงจะเข้าใจข้ออรรถข้อธรรมเข้าใจธรรมะได้ เข้าใจพระธรรมอันลึกซึ้งได้ เข้าใจรู้แจ้งสภาวะธรรมต่างๆที่อยู่ในกายในใจตามความเป็นจริงได้ และจะบริสุทธิ์วิมุตติธรรม ไปเป็นลำดับได้ตามความเป็นจริง ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเราทั้งหลายนั้น เป็นต้นกำเนิดของความคิดดีและชั่ว ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น เป็นต้นกำเนิดของความคิดดีและชั่ว เป็นต้นกำเนิดของบุญและบาปทั้งหลาย ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น เป็นต้นกำเนิด ของความทะยานอยากต่างๆเป็นต้นกำเนิดของกิเลสความทะยานอยากต่างๆทั้งปวง และเป็นต้นกำเนิดของความยึดมั่น ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น เป็นต้นกำเนิดของความลุ่มหลง ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น เป็นต้นกำเนิด ของชาติชรามรณะ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไม่เลิกลา ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น บัดนี้ ได้เกิดมาในประเทศ อันสมควร ในพระธรรมท่านบอกไว้ว่าการได้เกิดมาอยู่ในประเทศอันสมควรนั้นเป็นมงคลชีวิต ประเทศอันสมควรก็คือประเทศที่มี ที่มีพระพุทธศาสนาประดิษฐานนั่นแหละ และการได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เป็นลาภอันประเสริฐ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นลาภอันประเสริฐ การมาได้ยินได้ฟังคำสอนของสัตบุรุษทางพระพุทธศาสนา ก็เป็นลาภอันประเสริฐ ก็คือคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของครูอาจารย์ผู้ประเสริฐเลิศล้ำทั้งหลาย บูรพาจารย์ที่ล่วงไปแล้วเป็นต้น บัดนี้ดวงใจดั้งเดิมแท้ของเราก็มาได้ยินได้ฟังธรรมณบัดนี้ ปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม ปัจจุบันของร่างกายตลอดเวลา จงกำหนดใส่ใจให้มั่นคง เล่าเรียนเขียนอ่านฝึกฝนฝึกปรือของเรา ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้นเมื่อได้ยินได้ฟังธรรมะเช่นนี้แล้ว ก็จงทำความรู้ตัวเต็มที่อยู่กับร่างกายนั้น จงทำความรู้ตัวเต็มที่อยู่กับร่างกายเป็นหลักให้ได้ ตลอดกาลและเวลา เดินจงกรมก็ทำได้ นั่งสมาธิบัลลังก์ก็ทำได้ ไม่ว่าจะนั่งบัลลังก์สมาธิหรือเดินจงกรมก็แล้วแต่ ก็ให้ดวงใจดั้งเดิมแท้ของเรานั่นแหละ ให้ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้น ให้มันรู้ตัวเต็มที่อยู่กับร่างกายนั้นเสมอ แม้ร่างกายนั้นจะไม่ใช่ตนของตนก็ตาม แต่ตนของตนนั้นจำเป็นที่จะต้อง ทำความรู้ตัวเต็มที่อยู่กับร่างกายตลอดเวลาไว้ให้ได้ เพื่อสิ่งใดล่ะ ก็เพื่อป้องกันความลุ่มหลงในสิ่งทั้งปวง ไม่ให้เกิดขึ้น เพื่อป้องกันความลุ่มหลงหลงไหลใฝ่ฝัน ไปตามความคิดฝันอันเพ้อเจ้อทั้งหลายนั้น การทำความรู้ตัวเต็มที่ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้น นั่นเรียกว่าคุณธรรม นั่นคือคุณธรรมอันประเสริฐ ที่จะป้องกันความลุ่มหลงในสิ่งทั้งปวงได้ทั้งหมด ลุ่มหลง ไปอดีตไปอนาคตลุ่มหลงไปตามความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆเป็นต้น และการทำความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายให้ต่อเนื่องกันไป เคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ตลอดเวลาที่นั่งบัลลังก์สมาธิหรือเดินจงกรมตาม ถ้ามีความต่อเนื่องจริงๆได้แล้ว ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้นแหละ ที่จะเป็นผู้ที่สงบระงับ จากสิ่งทั้งปวงได้ มันจะสงบระงับจากความคิดทั้งปวงได้ และมันจะเป็นแต่ตัวของตัวเองเท่านั้นซึ่งปราศจากความคิดนึกปรุงแต่ง อย่างสิ้นเชิงได้ มันเป็นสิ่งที่ ไร้รูปนามขันธ์ทั้งห้า มันเป็นสิ่งที่ไร้รูปร่างกายและความคิดอย่างสิ้นเชิงได้ จงเข้าไปสู่สิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นแหละคือสิ่งสิ่งนั้น ในอัตราที่เต็มที่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วและไม่มีอะไรนอกไปจากนั้นอีกแล้ว นั่นก็คือดวงใจดั้งเดิมแท้ของเรานั่นเอง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นแหละ คือสิ่งนั้นในอัตตาที่เต็มที่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วและไม่มีอะไรนอกไปจากนั้นอีกแล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ปราศจากความคิดอย่างสิ้นเชิง มันเป็นสิ่งที่ปราศจากรูปร่างกายอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้นวันนี้วันพระ เรามาแสวงหาธรรมะ เรามาได้ยินได้ฟังธรรมะ แล้วเราก็ตั้งใจเดินจงกรมนั่งสมาธิร่วมกัน ฉะนั้นเราก็จงเห็นคุณค่า ปฏิบัติธรรมปฏิบัติบูชาคุณของพระรัตนตรัยก็เพื่อเราทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องไปสนใจใยดีกับใครหรอกใครเขาไม่มาปฏิบัติธรรมกับเราก็ช่างเขาเถอะ ใครเขาจะลุ่มหลงหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในโลกใบนี้อยู่ก็เรื่องของเขาไปเถอะ เพราะเขายังพอใจในความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอยู่ก็เรื่องของเขา ส่วนเราเบื่อหน่ายความแก่ความเจ็บความตายแล้วเราก็พยายามที่จะแสวงหาธรรมะ ก็แสวงหาการปฏิบัติธรรมนี่ แสวงหาการเจริญสติปัฏฐานธรรมทั้ง4ประการ เพื่อให้ปัญญาเจริญรุ่งเรืองรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมตามความเป็นจริง แสวงหาข้อปฏิบัติ ก็คือศีลสติสมาธิปัญญาของเรา คือสติปัฏฐาน สติสัมปชัญญะนี่คือข้อปฏิบัติ กำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้วางเฉย ซึ่งความทุกข์กายความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นนั้น กำหนดรู้วางเฉยกระทั่งความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆก็กำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้วางเฉยหากมันกำหนดรู้วางเฉยไม่ได้ก็พิจารณามันเข้าไป กำหนดรู้พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์นั้นๆของความคิดนั้นๆ ให้เห็นทุกข์ให้เห็นโทษของมัน ใจยึดมั่นใจหลงไหลในความคิด ก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นกำหนดรู้พิจารณาให้เห็นทุกข์ให้เห็นโทษมัน มันก็จะปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆได้ ในกรณีที่ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆมันมีโทษมันเป็นความคิดที่มีโทษ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นความคิดที่ไม่มีโทษ เราก็กำหนดรู้วางเฉยไปเลย กำหนดรู้วางเฉยทิ้งไปเลย ในกรณีที่ความคิดไม่มีโทษกำหนดรู้วางเฉยทิ้งมันไปเลย ไม่ต้องไปสนใจใยดีกับมัน ฉะนั้นปัจจุบันที่รอคอยให้ใจที่เหม่อลอยนั้นมากำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้แหละ กำหนดรู้ตัวปัจจุบันเป็นหลักเข้าไว้ ตัวปัจจุบันในที่นี้ก็คือร่างกายตลอดเวลานั่น ตัวปัจจุบันของใจดั้งเดิมแท้ของเรา และเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดรู้ตัวใจล้วนๆได้ เพราะมันละเอียดมากเราจึงจำเป็นที่จะต้อง กำหนดรู้ตัวกายเป็นหลัก กำหนดรู้ตัวกายเป็นปัจจุบันเป็นหลักเข้าไว้เลย ตัวใจดั้งเดิมแท้ล้วนๆนั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดมาก เราต้องมีสติปัญญาบารมีมากๆเราต้องมีสติปัญญาบารมี แบบเป็นมหาสติมหาปัญญา เราถึงจะสามารถรู้ตัวใจล้วนๆได้ตลอดเวลาไม่เผลอไผลไปที่ไหนเลยไม่วิ่งโลดแล่นไปตามความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆด้วย และเมื่อนั้นใจของเรามันก็จะว่างเป็นอัตโนมัติได้ แต่ตอนนี้มันก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้าง เราก็รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเป็นหลักเข้าไว้ให้ได้ บางคนก็ สัมผัสถึงใจว่างก็สัมผัสได้บ้างไม่ได้บ้างสัมผัสได้แต่ก็ไม่นานมันก็เผลออีกมันก็ล่องลอยไปที่ไหนก็ไม่รู้ ฉะนั้น หลักกรรมฐานหลักสติสัมปชัญญะเนี่ย ก็คือต้องรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเป็นหลักให้ได้ กำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายล้วนๆเป็นหลักเข้าไว้ ส่วนความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆมันรู้ตัวทั่วพร้อมไม่ได้ จิตใจต่างหากล่ะจิตใจไม่ใช่ความคิดความคิดไม่ใช่จิตใจ จิตใจนั่นแหละจงรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาให้ได้ ฉะนั้น เรามาไหว้พระสวดมนต์แล้วเนี่ยเราเห็นคุณค่า วัดวาอาราม วันพระเราเห็นคุณค่า เราก็ต้องสะสมบุญญาธิการของเราเรื่อยไป ใครเขาจะไม่สะสมก็เรื่องของเขา แต่เราเนี่ย ต้องพยายามเพียรหมั่นขยัน สะสมบุญญาธิการของเราเรื่อยไปนี่เป็นสิ่งสำคัญ อย่าได้ให้เสียชาติเกิดใครจะเสียชาติเกิดก็เรื่องของเขาไง แต่เราเนี่ยสำคัญเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวเรานะ การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวเราเนี่ยก็คือการปฏิบัติธรรมตลอดเวลา อยู่ในบ้านอยู่นอกบ้านอยู่ในวัดนอกวัดทั้งหมดอ่ะ จงรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายล้วนๆนั้นให้ได้ อย่าลืมความรู้ตัวรู้กายรู้ใจนั่น อย่าลืม ความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลา ในบางครั้งบางการบางเวลา เราจะลืมสิ่งอื่นใดก็บางทีก็ลืมได้บ้างก็ไม่เป็นอะไร แต่อย่าลืมรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายล้วนๆก็แล้วกัน นี่คือการไม่ประมาท ไม่ประมาทในการจำศีลในการไหว้พระสวดมนต์นั่งบัลลังก์สมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ประมาทในคุณงามความดีเหล่านี้เลย อยู่บ้านก็ทำได้ดิฉันก็ทำได้ใช่แต่มันทำได้กี่น้ำล่ะ นี่ไงฉะนั้นน่ะ เราอยู่ใกล้วัดนะเราก็มีโอกาสไงมีโอกาสก็เข้าวัดวาอาราม เพราะว่าอยู่วัดเราก็ทำได้เยอะอยู่บ้านน่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิได้กี่น้ำไม่กี่น้ำมันก็นอนคลอกๆกันไปแล้ว ฉะนั้นวัดวาอารามเนี่ย วัดปฏิบัติเนี่ย มีไว้ทำอะไรล่ะ ก็มีไว้เพื่อทำคุณงามความดีไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งบัลลังก์สมาธิกัน วัดวาอารามวัดป่ากรรมฐานก็มีไว้เพื่อให้เรา มาสร้างคุณธรรมสร้างมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้น เป้าหมายคือเพื่อให้เรามาบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานนั่นแหละ ฉะนั้นเราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเราก็เห็นคุณค่าอยู่เสมอ ตั้งใจกำหนดให้ดีในปัจจุบันนี้ อย่าได้ให้จิตใจมันเลอะเลือน อย่าได้ให้จิตใจนั้น อย่าได้ให้มันไปปราศจากสติสัมปชัญญะ อย่าได้ให้มันไปปราศจากความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายนั้น นี่ให้รู้จัก ปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม ปัจจุบันก้อนธาตุก้อนธรรมก็คือร่างกายตลอดเวลานั่น ร่างกายจึงเป็นสถานที่ฝึกฝน เป็นสถานที่บำเพ็ญคุณธรรม เป็นสถานที่บำเพ็ญมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น สถานที่ป่าเขาลำเนาไพรน่ะมันเป็นเรื่องรองลงไป สถานที่นั้นก็เป็นเครื่องเกื้อกูลอย่างดีเยี่ยมนั่นแหละ สถานที่สงบสงัดวัดวาอารามอย่างนี้เป็นต้น เป็นสถานที่เกื้อกูลทั้งนั้น แต่การปฏิบัติธรรมนั้นน่ะ บางครั้งเราไม่สามารถที่จะไปอยู่ในสถานที่สงบสงัดเกื้อกูลอย่างนั้นได้เราก็ตั้งใจบำเพ็ญปฏิบัติในทุกสถานในกาลทุกเมื่อนั่นแหละ ไม่ว่าร่างกายเราจะอยู่ในวัดนอกวัดในบ้านนอกบ้านก็แล้วแต่เถอะ นั่นแหละสถานที่บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม เราก็ตั้งสติกำหนดจิตให้รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาไว้ให้ได้ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาเป็นหลักให้ได้เท่านั้นความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนานามันเกิดขึ้นเราจะรู้เท่าทันหมดได้และเราก็จะปล่อยวางมันทั้งหมดได้ เมื่อปล่อยวางความคิดทั้งหมดได้ใจเราก็จะสงบเต็มที่เข้าไปได้ พยายามที่จะปล่อยวางความคิดทั้งหมด เราก็พยายามที่จะรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาให้ต่อเนื่องกันไปใจก็จะสงบได้ ตั้งใจกำหนดให้ดีณปัจจุบันนี้ ใส่ใจสังเกต การใส่ใจสังเกตซึ่งความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้น ต้องมีการใส่ใจสังเกตให้ต่อเนื่องกันไป แล้วจิตใจของเราก็จะไม่เผลอไปที่อื่นได้ ความสำเร็จ ก็ขึ้นอยู่ที่ความเพียรพยายามของเรา สำเร็จอะไรจะสำเร็จอะไร การปฏิบัติไปเนี่ย เพื่อสิ่งใดจะสำเร็จอะไรล่ะ มันก็ต้องมีการสำเร็จบ้าง ถ้าไม่มีการสำเร็จแล้ว ไฉนเลยท่านจะมาเทศนาว่าการสั่งสอน ไฉนเลยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไฉนเลยท่านจะมาเทศนาว่าการสั่งสอนสาวกของท่านทั้งหลาย คำสอนของท่านก็สืบทอดกันมา 2,000 กว่าปีล่วงมาแล้ว เป็นมรดกตกทอด ส่งต่อมาเนี่ย ส่งต่อ พระสาวก รุ่นแล้วรุ่นเล่า ก็ถูกถ่ายทอดส่งมอบธรรมะส่งต่อๆกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่าจนมาถึงพวกเรา เช่นธรรมะว่าโดยเรื่องสติสัมปชัญญะเป็นต้น สติสัมปชัญญะ ในพระธรรมท่านบอกไว้ว่าเป็นธรรมะมีอุปการะมาก ในพระพุทธศาสนา แต่ความเป็นจริงแล้วนะ เป็นธรรมะที่มีอุปการะมากต่อจิตวิญญาณของพวกเรานั่นแหละ เพราะเหตุอันใดล่ะ สติสัมปชัญญะ เป็นธรรมะมีอุปการะมาก ต่อจิตวิญญาณของสัตว์โลกผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความลุ่มหลง ผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทุกข์ตมในใจนั่นน่ะ สติสัมปชัญญะ จึงเป็นธรรมะมีอุปการะมากต่อจิตวิญญาณทุกดวง ต่อจิตวิญญาณของผู้มุ่งหวังมรรคผลนิพพานทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้มุ่งหวังมรรคผลนิพพาน ก็ต้องเข้าใจเจริญสติสัมปชัญญะให้ลึกซึ้ง และต้องเข้าใจสติสัมปชัญญะให้ลึกซึ้งด้วย ใจถึงจะเป็นสมาธิได้ จิตใจถึงจะก่อเกิดปัญญาญาณได้ ก่อเกิดวิมุตติธรรมได้ ต้องเข้าใจสติสัมปชัญญะให้ลึกซึ้ง จิตใจถึงจะ เป็นไปเพื่อ ความปล่อยวางความบริสุทธิ์ได้ นี่แหละจึงบอกว่าเจริญสติสัมปชัญญะ เจริญจนมันสำเร็จ อย่างน้อยขอให้เรามีความสำเร็จ สำเร็จในการมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่กับร่างกายเสมออยู่กับใจของเราเสมอ ไม่ลุ่มหลงไม่เผลอไผลไปที่อื่นเลย คนที่มีสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้นน่ะ ความเผลออะไรต่างๆมันจะไม่มีนะมันก็จะดับหมด นี่ให้รู้จัก ถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย ความสำเร็จมันก็เกิดไม่ได้ มัวงอมืองอเท้าอยู่ที่ไหนเลยจะสำเร็จล่ะ มันก็สำเร็จไม่ได้ ฉะนั้นให้รู้จัก ร่างกายเป็นสถานที่บำเพ็ญ มรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้น เราต้องใส่ใจตรงนี้ อย่าไปใส่ใจสิ่งปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย ให้ใส่ใจความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายให้ได้ อย่าไปใส่ใจกับสัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆเหล่านั้น หากว่าใจเรามันยึดมั่น ในสัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆมาก ใจเรามันปั่นป่วน มันเกิดความทุกข์เพราะความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆมากเนี่ย ถ้าหากว่าจำเป็นต้องใส่ใจมันก็ใส่ใจในลักษณะใส่ใจแบบสติปัญญานะ ไม่ใช่ใส่ใจแบบยึดมั่นแบบหลงไหล มันมีสองลักษณะการใส่ใจอะ ใส่ใจแบบหลงไหลแบบยึดมั่น ใส่ใจแบบสติปัญญามันต่างกันนะ ถ้าใส่ใจแบบหลงไหลยึดมั่นมันก็ต้องทุกข์ใจ ถ้าใส่ใจแบบสติปัญญามันจะรู้แจ้งมันจะปล่อยวางได้ นี่มันต่างกันการใส่ใจนั่นน่ะ ใส่ใจเจริญให้มากก็ทำให้มาก ซึ่งสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายล้วนๆในปัจจุบันนี้ ตั้งใจกำหนดของเราอยู่อย่างนั้น วันเวลาย่อมผ่านไปอย่างรวดเร็ววันเวลาย่อมไม่คอยท่าใครแน่นอน เคลื่อนคล้อยไปตลอดเวลาทุกๆขณะมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนมีแต่การเกิดดับสลายไปทั้งนั้น ชั่วขณะนี้เป็นต้น ชั่วขณะนี้ก็ ชั่วขณะปัจจุบันนี้เป็นต้น ชั่วขณะปัจจุบันนี้ก็แปลสภาพเป็นอดีตไปอย่างรวดเร็ว อนาคตก็ ขณะอนาคต ใกล้ๆนี้ก็ผ่านเข้ามาแทนที่ปัจจุบันอย่างรวดเร็ว เมื่ออนาคตอันใกล้ มันเข้ามาแทนที่ปัจจุบันแวบเดียวมันก็เป็นอดีตไปแล้ว นี่แหละคือความไม่เที่ยงไง นี่คือความไม่เที่ยงของกาลเวลา นี่คือความไม่เที่ยงของกาลเวลาสรรพสิ่ง สรรพสิ่งทั้งหลายก็เหมือนกันร่างกายทั้งหลายก็เหมือนกัน ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งหลายก็เหมือนกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ แปรปรวนสลายดับไปอย่างรวดเร็ว ร่างกายนี้ มันยังไม่ดับมันดับทีเดียวตอนตาย แต่มันแปรปรวนตลอดคือมันแก่ไปตลอดมันไม่เที่ยงตลอดเวลา ส่วนความคิดเนี่ย เหมือนกับกาลเวลานั่นแหละ ความคิดมันเกิดขึ้นมาชั่วขณะเดียวเท่านั้น มันก็แปรสภาพทันทีเลย แปรสภาพไปสู่ความดับทันที จึงบอกว่ามันไม่เที่ยง พระธรรมท่านจึงสอนให้เรากำหนดรู้พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงของสังขารของความคิด เพื่อเราจะได้ปล่อยวางมันให้ได้ นี่ให้รู้จักนะ ฉะนั้นเราตั้งใจปฏิบัติบูชาของเราในปัจจุบันนี้ วันนี้เป็นวันพระตั้งใจปฏิบัติบูชาของเรา ให้รู้จักนะ ตั้งใจกำหนดเรื่อยไป เวลายังมีเยอะแยะมากมาย ท่านหยุดเทศเราก็อย่าไปหยุดกำหนด ตั้งใจกำหนดภาวนาไป จิตใจต้องมีการกำหนดเจริญธรรมปฏิบัติธรรมตลอดเวลา จิตใจนั้นมันถึงจะละความเหม่อลอยละความเพลิดเพลินไปในอารมณ์ทั้งหลายได้ มันถึงจะละความเพลิดเพลินไปสู่อดีตสู่อนาคตได้ จิตใจมันถึงจะละความเพลิดเพลิน ไปสู่ลูกหลานญาติมิตรได้ ละความเพลิดเพลินไปสู่บ้านช่องเราได้ ก็ด้วยสติความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดเวลา ในปัจจุบันขณะที่เราอยู่ในวัดวาอารามกันนี้ ใส่ใจสนใจตรงนี้ ใส่ใจให้มากเจริญให้มากของเรา ตั้งใจกำหนดอยู่อย่างนั้น ฝึกฝนตน ให้เป็นผู้รู้ดีรู้ชอบตลอดเวลานั้น ฉะนั้นให้ตั้งใจกำหนดภาวนาไป รู้ตัวเต็มที่อยู่เสมอ เพื่อดวงใจ ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรา ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง ของสรรพธรรม ของธรรมะ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของมรรคผลนิพพานด้วยเหมือนกัน ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงไว้ว่า ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ถ้าบุคคลประสงค์ที่จะดับธรรมนั้นต้องเข้าไปดับที่เหตุ ก็การบำเพ็ญสติสัมปชัญญะ รับรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลา บำเพ็ญสติปัญญาเฉพาะหน้าที่จะรู้จัก จัดการปล่อยวาง สัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆออกไปจากดวงใจนั่นแหละ ปฏิปทา ก็คือสติสัมปชัญญะสติปัฏฐานทั้งสี่สติปัญญาเฉพาะหน้านั่นแหละ ที่จะทำให้เรา ไปรู้จักต้นเหตุ ไปอยู่กับต้นเหตุ แล้วจะซักฟอกต้นเหตุนั้น ให้ไร้มลทินอุปกิเลสครอบงำได้ แล้วก็จะไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกทั้งสามนี้อีกต่อไปได้ ฉะนั้นจงสนใจ ให้สภาวะธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเรานั้นแหละ ให้มันรู้กายตลอดเวลาเป็นหลักไว้ เพื่อป้องกันความลุ่มหลงไปที่อื่น เพื่อป้องกันความลุ่มหลงไปอดีตอนาคต ไปสู่สิ่งต่างๆในภายนอก แล้วจิตใจก็จะสงบ สงบอยู่กับกายกับใจดวงนี้ตลอดเวลาได้ คนที่มีใจอยู่กับตัวตลอดเวลาเท่านั้น จึงจะนำความสุขสงบ มาให้กับ ดวงใจของตนได้ ฉะนั้น อย่ามัวปล่อยให้ใจ ไปเที่ยวเตเล่ร่อนไปที่ไหน ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ มันจะได้อะไร มันก็ได้แต่ความลุ่มหลง ลุ่มหลงไม่มีจบไม่มีสิ้น ฉะนั้นให้รู้จัก ต่อจากนี้ให้ตั้งใจภาวนาอยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันกันต่อไปนะ ได้ยินได้ฟังธรรมะมาเยอะแล้วล่ะ ให้ทบทวน กำหนดปฏิบัติของเราไป สติปัฏฐานทั้งสี่เจริญเข้าไปสติสัมปชัญญะเจริญเข้าไป ยังไม่ถึงเวลาเลิกห้ามคุยกัน ตั้งใจสำรวม กำหนด ภาวนาอยู่ในสภาวะ ความสงบเงียบงันกันต่อไป ตั้งใจ